มนุษย์เราเอ๋ยเกิดมา ทำไม นิพพานมีสุขอยู่ยายมิไป ตัณหาหน่วงหนักหน่วงชักหน่วงไว้ฉันไป ไม่ได้ ตัณหาพวงพันหน่วงนั้นพันผูกห่วงลูกห่วงหลานห่วงทรัพย์สินสลิงคารจงสละเสียเถิดจะได้ไปนิพพานข้ามพ้นภพสามยามหนุ่มสาวน้อยหน้าตาแช่มช้อยงามแล้วทุกประการแก่เท่าหนังยานแต่ล้วนเครื่องเหม็นเอ็นใหญ่900เอ็นน้อย9,000มันมาทำเข็นใจ ให้ร้อนให้เย็นเมื่อยขบทั้งตัวคนคิ้วก็ขาวในตาก็มัวเส้นผมบนหัวดำแล้วกลับงอกหน้าตาเว้าออกดูหน้าบัดสีจะลุก ก็โอยจะนั่งก็โอยเหมือนดอกไม้ลอยไม่มีเกสรจะเข้าที่นอนพึงสอนภาวนาพระ นิจจังพระอนัตตราเราท่านเกิดมาตั้งแต่จะตายผู้ดีเข็นใจ ก็ตายเหมือนกันเงินทองทั้งนั้น มีติดตัวไป ตายไปเป็นผี ลูกเมียผัวรักเขาชักหน้านี้เขาเหม็นสากผีเปื่อยเน่าผุพองหมู่ญาติพี่น้องเขาห้ามเอาไปเขาวางลงไว้เขานั่งร้องไห้แล้วกลับคืนมาอยู่แต่ผู้เดียวป่าไม้ชาเขียวเดียวไม่เห็นใครเห็นแต่ฝูงแรงเห็นแต่ฝูงกาบเห็นแต่ฝูงหมายื้อแย่งกันกินดูหน้าสมเพชกระดูกกูเอ้ยเรียรายแผ่นดินแรงกามากินเอาเป็นอาหารเที่ยงคืนสงัดตื่นขึ้นมินานไม่เห็นลูกหลานพี่น้องเผ่าพันธุ์เห็นแต่นกเขาจับเจ้าเรียงกันเห็นแต่นกแสกร้องแรกแหกควันเห็นแต่ฝูงเพียร้องไห้ห กัน มนุษย์เราเอ๋ยอย่าหลงกันเลย ไม่มีแก่นสารอุตส่าห์ทำบุญค้ำจุนเอาไว้ จะได้ไปสวรรค์ จะได้ทันพระพุทธเจ้า จะได้เข้าพระนิพพาน อหังวันทามิ สัพพโส อหังวันทามิ
นิพพานะ ปัจจโย โห ตุ